มาแล้วค่ะ ได้กระเป๋าใบใหม่นะคะ ขอขอบพระคุณพี่นกเล็กมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาให้กระเป๋ากับน้องนิกนะคะ นี่น้องนิกเลือกกระเป๋าที่สามารถใส่ของได้เยอะๆนะคะ ในอนาคตจะได้ใส่ผ้าอ้อมเบบีได้ด้วยนะคะ
จากร้านตีน้อยน้องน้ำโชค
ในจากร้านน้องน้ำโชคเอ้าเป็นอะไรลูกโอ้ไม่อยากไปอยากถืออยู่ตรงนี้พ่อจ๋า โอ้ได้กระเป๋าสวยไม่ไปไหนเลยน้องตีหางอยู่ตรงนี้เลยเหรอคะลูกโอ้โหไม่ทำยังไงเลย อุ้ยเอ็นดูได้ตะกร้ามาใหม่ค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะอุ้ยอุ้ยวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากอุ้ยน้องนาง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 โอ้โห นักวิ่งมาราธอนของแท้แน่นอนนะคะพี่ๆสวัสดีเย็นวันพุธสีเขียวนะคะวันนี้ใจเย็นๆใจเย็นๆเตลิดเตลิดเตลิด <laughs> สวัสดีเย็นวันพุธสีเขียวนะคะพี่ๆวันนี้นะคะพาลูกนางน้อยนะคะมาวิ่งเล่นเดินเล่นตีลังกานะคะก็ <laughs> มาด้วยความเร็วสูงนะคะมาด้วยความเร็วสูงค่ะ <laughs> นี่ก็จะพาเขาไปเดินเล่นข้างในศูนย์โคชศึกษานะคะมาดูกันว่าหลังจากที่ไม่ได้ออกเดินเล่น 2-3 วัน เนื่องจากสถานการณ์พายุเข้านะคะตอนนี้ก็เหมือนพายุจะเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะเริ่มมีแดดออกมาบ้างนะคะก็พาลูกนางเขาออกมาเดินเล่นแม่นิกแล้วพ่อจ๋าไปไหนนะคะพ่อแสนสุขไปไหนลืมพ่อจ๋าแล้วหรือเปล่านะคะช่วงนี้พ่อจ๋าเขาจะตกมันค่ะพี่ๆช่วงนี้พ่อจ๋าเขาจะตกมันเขาจะมีอารมณ์ที่ฉุนเฉียวนะคะเขาจะมีอารมณ์ที่ฉุนเฉียวเราก็เอาความปลอดภัยมาก่อนแล้วกันนะคะพาแค่ลูกนางมาก่อนเนาะดูอารมณ์ดูอาการเขาก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ เดินไปด้วยกินไปด้วยอันเขียวๆตรงหน้านี่ถูต้นไม้มานะคะ ถูต้นไม้ก็เลยเขียวติดตรงจมูกค่ะเนี่ยค่ะ ได้ออกมาเที่ยวออกมานี่อาบน้ำแล้วนะคะ แต่ถ้าจะมีรอยขีดข่วนระหว่างทางก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะคะว่ามาจากไหนนะคะ <laughs> เอ้ยเอ้ยถูคนเดียวระวังนะ ผีหลอกผีหลอก <laughs> โอ้ดูดูสะใจมากถูได้สะใจมากลูกโกงดากแบบนี้ท่านี้ใครสอนมาจ๊ะโอ้โหไม่ไหวจริงๆพ่อจ๋า ไม่ไหวค่ะโอ้ยอุ้ยอุ้ยแต่ว่าเห็นกล้วยก็ต้องนะต้องไปนะคะต้องไป อ่ะไปกันดีกว่าพวกเรา ไปกันค่ะ ต้องถูให้ครบทุกต้นให้เขาถูไปเขาเคยถูต้นนี้นะคะ เขาจะจำได้เลยต้นไหนเขาเคยถูเขาตรงไหนเขาเคยเล่น เขาไม่ได้ลืมนะคะพี่ๆช้างนี่ความจำดีมากนะคะ ช้างความจำดีมาก ตรงไหนเคยถูเคยนอนเคยเล่นเขาจำนะคะเขาจำดีมากเลย อุ้ยอุ้ยกลัวกลัวเสียงรถกลัวเสียงรถอันนี้หุ่นจริง สีจริงๆผิวจริงๆนะคะลูกนางเป็นช้างผิวดำค่ะมีตกกระอยู่ข้างหน้าหน่อยนึงนะคะ เขาจะได้กรรมพันธุ์จากพ่อจากแม่เขาเลยค่ะพ่อแม่เขาก็ผิวดำนะคะดำแบบว่าดำเลยนะคะ
คอนเลยคอนเข้าบ้านเลยคอนเร็วๆ ยายป้า
ดำแบบว่าดำจ๋าเลย
ยาคอน
อะไร อ๋อ เขาเห็นน้องหมา เห็นน้องหมาตัวน้อยๆอยู่ข้างหน้าค่ะพี่ๆแล้วเรากลัวลูกนางจะวิ่งไปชนน้องหมาเขานะคะ <laughs> ไปแล้วเขาไปแล้ว เขาชื่อพี่ไอคอนนะคะนี่ค่ะคู่ปรับ <laughs> ไปแล้ว <laughs> คู่ปรับของน้องตาแป๋วคือความจริงอ่ะน้องหมาไม่ได้เป็นอะไรนะคะแต่ลูกนางเนี่ยเขาไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นะคะเราก็ต้อง save เราต้อง save น้องหมาด้วยนะคะพี่ๆก็ต้องให้เขาขยับออกก่อนเนาะ <laughs> อุ้ยแล้วทำไมหน้าเขียวจังเลยลูก หน้าเขียวมาก แล้วก็จะติดอันแดงๆนะคะตามเนื้อตามตัวเพราะนี่ค่ะนี่ค่ะตรงนี้เลยนะคะ ชอบถูอันกำแพงตรงนี้ค่ะ น้องนิกลูกนางไปโดนอะไรทำไมแดงติดเต็มตัวนะคะเต็มตัวเต็มขาเลย เป็นอะไรมาหรือเปล่าถูกำแพงนะคะพี่ๆพูดได้เต็มปากเลยว่าถูกำแพงนะคะ นี่ก็พาเขามาเดินเล่นออกกำลังกายวันนี้อากาศดีค่ะตอนนี้เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ 17 นาฬิกา เวลาประเทศไทยค่ะพี่ๆนี่เวลาประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะน้องนิกพาพี่ๆดูบรรยากาศ นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะคะ นี่จะเป็นทางเข้าข้างในศูนย์คชศึกษานะคะนี่เป็นประตูทางเข้าค่ะ แม่จ๋าคอยแล้วนะวันนี้น้องนางเดินช้าเหรอคะ โอ้โห มาลูกมา
เอ้ยกระเป๋าลุงมั่งอ่ะ
มาเลยมาเลย
เก็บชื่อเอากระเป๋า
ปูนปูนโอ้โหหน้าเขียวมาก <laughs> หน้าเขียวปัดเลยค่ะเพราะว่าอันถูเสาแล้วโดนใบไม้อย่างเงี้ยค่ะ เสาก็เขียวปัดเลยนะคะ ปูนปูนเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องนางก็มาทำงานกับพ่อจ๋านะลูกนางขอบคุณค่ะคุณย่าลูก
ก่อน ข้าก่อนเก็บก่อนเก็บมาเก็บมา
โอ้ยขอบคุณค่ะ <laughs>
อันนี้เก็บเสียจริงเก็บมา ได้ เก็บมาเก็บมา
เก็บกลับบ้านเย่ขอบพระคุณพี่นกเล็กมากๆเลยนะคะมารับ <laughs> ตีหางคุณย่าอีกคุณย่าให้แล้วลูก นี่มารับกระเป๋านะคะ
เอาไว้ใส่ผ้าอ้อม
บ้านคุณย่าผายชายค่ะว้ายเก็บขึ้นก่อนเก็บขึ้นก่อนเก็บขึ้นก่อน <laughs> โอเคค่ะย่าขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวของน้องเปื้อน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณยายก่อนลูกขอบคุณค่ะก่อน
จ้าช่วยก่อนจ้าช่วย
ขอบคุณค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะ ไปโอ้ยสุดยอดเลย <laughs> มาแล้วค่ะได้กระเป๋าใบใหม่นะคะขอขอบพระคุณพี่นกเล็กมากๆเลยนะคะที่เมตตาให้กระเป๋ากับน้องนิกนะคะนี่น้องนิกเลือกกระเป๋าที่ สามารถใส่ของได้เยอะๆนะคะในอนาคตจะได้ใส่ผ้าอ้อมเบบีได้ด้วยนะคะนี่
จากร้านตีน้อยน้องน้ำโชคครับผม
จากร้านน้องนำโชคเอ้าเป็นอะไรลูกโอ้ไม่อยากไปอยากถืออยู่ตรงนี้พ่อจ๋า โอ้ได้กระเป๋าสวยไม่ไปไหนเลยนั่งตีหางอยู่ตรงนี้เลยเหรอคะลูก โอ้โห ไม่ทำยังไงเลย อุ้ย เอ็นดูเลยแต่ ฮ่ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปโชว์ปู่ทองใบก่อนค่ะได้กระเป๋าใหม่นะคะ นี่ ไปโชว์คุณปู่ก่อนค่ะก่อนกลับบ้าน <laughs> คุณปู่ทำอะไรอยู่เนาะ มาทางนี้พอดีก็เลยแวะมาหาคุณปู่ทองใบด้วยนะคะ นี่หนูได้กระเป๋ามาโชว์คุณปู่ด้วยนะคะ ไว้ใส่ผ้าอ้อมให้น้อง <laughs> ไปแล้วค่ะถือไปแล้ว ไปไหนล่ะ
ข้าก่อน
โอ้ ไหนโอ้คุณปู่ดื่มน้ำอยู่ลูกนาง ปู่ดื่มน้ำอยู่
อยากจะ
เอา
กินก่อน
เอออ่ะท่าเขา อ่ะเต็มที่เลยลูก เออ เอาตะกร้าใส่หญ้าไปไว้กินที่บ้านไหม แล้วดูท่ายืนกินค่ะ โอ้มันต้องกางขาด้วยใช่ไหมลูก เอาเดี๋ยวแม่หาปู่ก่อน พอดีคุณปู่ทองใบเขา ดื่มน้ำอยู่นะคะนี่ดื่มน้ำอยู่ โอเค อ่ะ ไปพอยังแต่ทำไม หญ้าบ้านปู่เนี่ยอร่อยอร่อยนะคะ ชอบเหลือเกิน
โอ้ยไปนอน
<laughs> ไปไปไป อ่าฮะกลับบ้านมาแล้วนะคะ ขอโทษทีค่ะพี่ๆน้องมิกถ่ายแล้วตัดบทมานะคะ พอดีทำเป็น2คลิปเนาะคลิปจะได้ไม่ได้ยาวเกินไปนะคะกลับบ้านมาก็อาบน้ำให้ลูกนางทำความสะอาดเนื้อตัวค่ะ พอยัง อุ้ยทำไมเปื้อนอีกแล้วฝั่งนี้เอ้ยเขาจะชนกระจกอีกแล้วแต่ว่า เขาเห็นตัวเองในกระจกไม่รู้ว่าทำไมนะคะพี่ๆชนกระจกอย่างเดียวเลย เออ เข้าที่เตรียมตัวระวังป้าย <laughs> เดี๋ยวเข้าที่ก่อนนะคะอยากเข้าที่ไหมอยากถูพ่อจ๋า <laughs> นี่ก็ตัวดำเมี่ยมเลยวันนี้ลูกนางออกไปเดินเที่ยวประมาณ30นาทีค่ะพี่ๆก็ถือว่าน้องก็ได้รีแลกซ์พอสมควรนะคะพ่อจ๋าก็ต้องดูอาการดูอารมณ์เขาไปก่อนค่ะว่ายังไงนะคะวันไหนอารมณ์ดีดีก็จะพาไปนะคะวันไหนอารมณ์ที่แบบค่อนข้างที่จะแบบมีน้ำโหหน่อยก็ต้องพักก่อนนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นช่วงที่เขาเนี่ยใกล้จะเป็นฤดูการเตรียมตัวผสมพันธุ์นะคะเตรียมตัวที่จะตกมันเตรียมตัวที่จะ มีเมียนะคะ <laughs> เอาขอกินกล้วย กล้วยหมดย่ามแล้วลูกนางกินหมดแล้วใช่ไหมพ่อจ๋ากินหมดยัง
จ้าก่อนจ้าช่วย
โอ้โหมาถึงนี่คุกเข่าโอ้
นอนลงด้วยนอนลงก่อน
อุ้ยนอนลงเลยเอานอนลง
นอนหลับด้วย
โอ้โห นอดูเอาเลยค่ะพี่ๆนอนหลับเทือกยังไง
นอนหลับเที่ยง นอนหลับเที่ยงเที่ยง
นอนหลับดีกว่านอนหลับนอนหลับนอนหลับ
นอนหลับนอนหลับนอนหลับเที่ยง
โอ้ยนอนหลับจริงๆค่ะ โอ้ยใครบอกว่าหนูไม่น่ารักหนูงอนแล้วนะ หนูงอนแล้วนะคะโอ้ย แล้วเปื้อนอีกแล้วเพิ่งอาบน้ำมาเองลูกนางน้อย อาจจะเย็นพ่อจ๋าจ๋าป้อนผลไม้หนูหน่อยค่ะ โอ้ยเติมพลังให้หนูหน่อยนะคะพ่อจ๋า โอ้ย เขารู้นะคะลูกอ้อนอันไหนที่เขาจะได้กินของอร่อยนะคะลูกนางเนี่ยพัฒนาการไหวพริบเขาจะดีแล้วเขาจะเร็วมากเขาจะเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองว่าอะไรที่เร็วอะไร เฮ้ย ช้างที่ไหนร้องอุ้ยใครร้องลูกรู้ไหมอุ้ยแต่แก้มตุ๋ยพุงป่องมาก แก้มตุ๋ยพุงป่องมากสวยข้างเดียวนะคะข้างนั้นคือทาแป้งค่ะพี่ๆดู สวยข้างเดียวเหรอคะ ดูผมค่ะผมบนหัวประมาณ30เส้นนะคะนอกนั้นถูแล้ว ออกหมดเลยค่ะอาจารย์เย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นพ่อจ๋ามาแล้ว ว้าวว้าว ขอบคุณค่ะด้
ครับผม
วย โอ้น่ารักโอ้น่ารักค่ะพ่อจ๋าได้กินแตงกวานะคะกรอบๆเลย
น่ารักด้วยน่ารัก
โอ้ เอาให้พ่อแสนสุขด้วยค่ะ ยังไงฝากพี่จ๋ากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกนางน้อยด้วยนะคะผิดพลาดประการใดอย่างไรขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะแล้วก็ขอขอบพระคุณพี่นกเล็กมากๆเลยนะคะที่เมตตาสนับสนุนกระเป๋าให้กับน้องนิกนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ